ไม่เอาพี่บอกว่าไม่เอาพี่ไม่แบกเค้กให้ใครทั้งนั้นของพีท
พีทครับ
พีทจะเป่าเค้ก
พีทพีท
เป่ามาเดี๋ยวนี้
พีทใจเย็นก่อนนะครับพีทครับ
ไม่เอาไม่
พีทพีทใจเย็นๆก่อนครับ
พีท นี่จะกรี๊ดอะไรกันนักหนาล่ะฮะใครจะไปห้ามลมได้เหรอลูก
ห้ามนะครับพี่จะห้ามคุณปู่อยังมาขัดใจพี่นะครับ
พีทครับนี่คุณปู่นะครับ
นี่
พีท
แกดูแลหลานของแกไปเลยนะ กิริยาต่ำๆแบบเนี้ย คงจะได้จากเลือดแม่มัน
โอ๊ยคุณปู่ใจร้ายไอ้เกียร์คุณปู่
พีทพ่อครับ พีทพีทพีทครับพีทครับพีทใจเย็นๆก่อนนะครับพีทพีทฟังลุงก่อนฟังลุงก่อนนะ พีทเอางี้ เดี๋ยวลุงจุดให้ใหม่ดีกว่าเอาไหมครับ
อ่ะนะคะนะคะคะเนี่ยจุดจุดจุดใหม่เป่าใหม่เลยนะคะ
มีไหม มีไหมครับ
เอาครับ
เออจุดใหม่เป่าใหม่เลยค่ะ
เอาเลยครับ
จุดให้ใหม่เนาะ
อ่านี่นี่ค่ะนี่ค่ะ
เอาเร็วๆครับ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวป้าสีนุชจุดให้นะคะ
พี่จะเป่าเค้ก
ใช่แป๊บหนึ่งนะ
นะคะนี่นี่นี่นะนี่นะคะแป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวนะคะเราจะได้เป่าเค้กกันใหม่นะเราจะได้เป่ากันใหม่นะคะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
อ่านี่ไงไฟมาแล้ว
เอ็มไม่มาบ้านนี้แล้วนะแม่แอมไม่ชอบพีทเลยอ่ะออมก็ไม่อยากมาบ้านนี้อีกแล้วเหมือนกันหูจะแตกเค้กก็ไม่ได้กินพีทนิสัยไม่ดีเลย
อัด ฉันต้องขอโทษแกจริงๆนะ คือพีไม่ค่อยได้เข้าสังคมนะฉันเลยอยากให้เขาเจอเพื่อนวัยเดียวกันบ้าง เลยให้แกพาลูกๆมาเล่นกับเขาแบบนี้ แต่ก็
ไม่เป็นไร เด็กก็แบบนี้แหละ เดี๋ยวพอเข้าโรงเรียนก็คงดีขึ้นเองแหละนะ
ฉันก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะ
คิดมากงั้นฉันขอตัวกลับก่อนแล้วกัน
ขอบใจมากแล้วเจอกัน
โอเค ไป
พีทอยู่ไหนครับพีท น้าสินวลเห็นพีทไหมครับ
อ้าวเธอวิ่งตามคุณนินไปตอนไปส่งแขกนี่คะเห็นบอกว่าจะแบ่งลูกโป่งให้เพื่อนๆเอากลับบ้านไปด้วยเวลาเธอไม่งอแงเนี่ยเธอก็น่ารักดีนะคะ
หรือว่าพีทจะได้ยินที่เด็กๆพูด
อะไรคะ เกิดอะไรขึ้นคะคุณนิน
คือเวลาพีทเศร้าหรือว่าน้อยใจเนี่ยเขาจะซ่อนตัวครับแล้วก็ไม่ยอมออกมาจนกว่าผมจะหาเจอ
ตายแล้วไปน้อยน้อยรีบไปดูหลังบ้านเลยว่าคุณพีชอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวผมไปดูข้างบนนะครับ
ค่ะค่ะค่ะไป
พีท พีทครับ
ทำไมไม่มีใครเล่นกับพีทเลย ฮะ บองลูกบอลของพีทอย่าเพิ่งมาไปสิ กลับมาหาพีทก่อนลูกบอล ลูกบอลลูกบอลของพีทลูกบอล
นี่ลูกโป่งของหนูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ไว้แป๊บนึงนะครับ พี่เราไปเอา
ตรงนี้ไม่มีใครคิดถึงเธอ
ดูละคร ซีรีส์ ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.
ถ้าชอบดูละครเรื่องนี้นะครับ ดูออนไลน์ได้ที่แอป oneD หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วัน ดี ดอท เน็ต แอปเดียวที่จะรวมละคร ซีรีส์ วาไรตี้ จากช่องวัน สามสิบเอ็ด ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม เอ็ม ที วี หรือ Change ดูฟรีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้ กดตรงนี้เลยครับ